ก็เป็นฝ่ายของของสมาธิอยู่แล้วเป็นธรรมะฝ่ายสมาธิฝ่ายความ เป็นเรื่องของการสร้างเสริมกำลังใจ ทีนี้ จิตที่ประกอบด้วยอิทธิบาทก็จะเป็นจิตที่มีพลัง มาก เรียกว่าประกอบด้วยฉันทะสมาธิอย่างเนี้ย วิริยะสมาธิจิตตสมาธิและก็วิมังสาสมาธิ เพราะอะไรเพราะเนื้อแท้เนี่ย เนื้อแท้ จิตที่ดีท่านบอกว่าอย่างน้อยก็เช่น มีคุณภาพจิต คุณภาพจิตเช่นพวกเมตตาพวกนี้พื้นฐานดีมีสุขภาพจิตสุขภาวะความสงบความสุขความปีติและอีกด้านหนึ่งก็คือสมรรถนะหรือสมรรถภาพของจิตมีความเพียรมีความยืดหยุ่นเนี่ย พวกอิทธิบาทก็อยู่ในจำพวกของสิ่งที่จะเป็นสมรรถนะคือไปสร้างเสริมให้จิตเนี่ยเป็นมีกำลังเป็นฐาน แล้วก็จะพบว่าธรรมะเนี่ยที่จริงธรรมะในพุทธศาสนาเนี่ยมันมีหนึ่งนะแต่ว่ามีองค์ประกอบเท่าไหร่ก็ว่าไป อย่างอิทธิบาทสี่ ที่จริงก็คือมีอันเดียวเรียกว่าอิทธิบาทธรรม ธรรมะที่จะเป็นคุณเครื่องไปสู่ความสำเร็จแต่ประกอบด้วยองค์สี่ที่อาตมาบอกว่า factor นะคือองค์สี่ คือหมายความว่าฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาเนี่ย ต้องบูรณาการร่วมกันคำพระก็เรียกว่าสมังคีก็คือเป็นธรรมะที่ต้องปฏิบัติเสมอครบถ้วนแล้วไปด้วยกันถึงจะก่อให้เกิดผลคือความสำเร็จ มีแต่ฉันทะอ่ะพอใจรักชอบแต่ไม่ภาคเพียรลงมือทำไม่จดจ่อไม่วินิจวิจารณ์วินิจฉัยมันก็ไม่ได้เห็นไหม จะไปภาคเพียรทำได้ไงถ้าฉันทะถ้าไม่รักมันก็ทำไม่ได้ทำนิดหน่อยมันก็เบื่อเห็นไหมเพราะฉะนั้น มันก็มีหนึ่งแต่มีองค์ประกอบสี่คือสี่ข้อนี้ไปด้วยกันหมด พรหมวิหารสี่ก็เหมือนกันคือพรหมวิหารเดียวธรรมะของผู้ใหญ่แต่มีสี่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาก็ต้องประกอบประพฤติปฏิบัติครบทั้งสี่ได้ นั้นอิทธิบาทสี่มันก็เป็นธรรมะฝ่ายสมาธิอยู่แล้วคือฝ่ายจิตในฐานะเป็นตัวสร้างเสริมกำลังทางจิตให้จิตเนี่ยเข้มแข็ง ทีนี้ คนเนี่ยคือเราหนึ่งเราสามารถสร้างกำลังจิตให้ตนเองก็ได้ สำหรับคนที่กำลังจิตดี บางคนท้อเนี่ยให้กำลังใจตัวเองอาจจะปรารภเหตุใดเหตุหนึ่งก็มี สองในกรณีคนที่ กำลังจิตไม่ดีคือตัวเองมันท้อเต็มที่แล้ว ก็ต้องไปขอหรือไปอาศัยพลังจากคนอื่น เช่น พ่อแม่อย่างเนี้ยหรือคนที่ตนเองเคารพนับถือผู้ใหญ่ พระเจ้าพระสงฆ์หรืออะไร อันนี้ที่จะไปสร้างให้กำลังใจมาก็มี เหมือนเราท้อเนี่ยบางคนเราเตือนตัวเองบางทีได้บางทีเราไปเจอพ่อแม่เจอลูกเจอคนรักคนเหล่านั้นก็เป็นพลังให้กับเราได้ นะนั่นคืออิทธิบาทก็เป็นเรื่องของธรรมะที่จะประกอบให้จิตเนี่ยมีกำลังก้าวหน้าและก็ทำงานให้ไปสู่ความสำเร็จนะบางคนเขาก็ไปเปรียบอิทธิบาทตาม Deming Circle พี ดี ซี เอ นะก็ก็อาจจะคล้ายๆก็ได้นะแต่ก็ไม่รับประกัน แต่ว่านั่นก็เป็นเป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันนะนั่นเรื่องของอิทธิบาท พระพุทธเจ้าเนี่ยเคยตรัสว่าถ้าพระองค์เจริญอิทธิบาทสี่ในกรณีที่พระอานนท์ทูลขอพรให้อยู่ต่อ ก็จะมีอายุอยู่ได้หนึ่งกัป หนึ่งกัปคืออายุกัปมนุษย์ก็คือร้อยปี นะปรินิพพานตอนแปดสิบ แสดงโอภาสนิมิตอะไรต่างๆให้พระอานนท์เกิดสงสัยจะได้ถามแล้วจะได้บอกจะได้ นิมนต์ให้อยู่ต่อแต่พระอานนท์ไม่ถามนะรู้ไม่ทัน ก็เลยรับปากพญามารว่าอาละเดี๋ยวก็ปลงอายุสังขารแล้ว นะเนี่ยพระองค์เคยตรัสว่าถ้าเจริญอิทธิบาทสี่ก็อยู่ต่อได้อีกหนึ่งอายุกัปอายุกัปมนุษย์ก็ร้อยปี นะ นี่หมายความว่าธรรมะเนี่ยมันจะเป็นตัวให้ความหวังคนเนี่ยถ้าอยู่แล้วมีฉันทะอยู่ว่ามีเป้าหมายอะไร มันก็จะเป็นกำลังใจอย่างคน ป่วยอย่างเนี้ยป่วยหนักอย่างเนี้ยบางทีไม่สิ้นใจรอให้คนโน้นมาครบก่อนหลานคนนี้มาก่อนเห็นหน้าคนนั้นก่อนอันนี้คือฉันทะมันเกิดขึ้นว่าอยู่เพื่ออะไร ถ้าคนอยู่อย่างไม่มีเป้าหมายชีวิตเหมือนก็อับเฉาไร้คุณค่าไม่รู้อยู่ไปทำไม <laughs> สุดท้ายก็รู้สึกว่าตัวเองไม่น่าอยู่สำหรับโลกโลกมันมีค่าตัวเองไม่มีค่ากับโลก นั้นมีฉันทะพอมีฉันทะมีเป้าหมายแล้วก็ต้องวิริยะมันก็จะเกิดตามมาเองโดยอัตโนมัติมันต้องกำลังใจที่ ความแข็งแกร่งของใจมันต้องอยู่ต้องอะไรนะฮึดสู้อย่างเนี้ยมันก็เกิดตามมาเอง ทีนี้จิตตะเอ๊ะทำอย่างไรที่จะให้เป็นอย่างนั้นสำเร็จใช่ไหม อ่า คราวหนึ่งในหลวงเล่าว่าตอนสมเด็จย่าประชวร ก็เลยบอกโอ้ไม่อยากจะเสวยอาหารแล้วเบื่อแล้วในหลวงก็บอกสมเด็จย่าอยู่เพื่อลูกก็แล้วกันก็เลยอยู่ต่อได้อีกหลายปีก่อนที่จะสิ้นพระชนม์ต่อมานะนั่นก็เหมือนว่าคนเนี่ยอยู่ด้วยความหวังมีหลักยึดเนี่ยมันก็อยู่ได้มันไม่ลอย นั้นอิทธิบาทมันก็ช่วยให้ใจเนี่ยมันเข้มแข็งขึ้นนะเป็นหลักในการทำงานเหมือนกันในโดยเฉพาะเป็นหลักของใจให้ใจไม่ท้อเนี่ยใจเข้มแข็งตั้งใจทำงานจ้ะเจริญพร นะอิทธิบาทสี่นะ มีอีกไหมโยม ถามได้นะก็ไม่ถามบ้างกันเนี่ย กลัวพระ <laughs> นะ หลวงพ่อปัญญาเนี่ยเคย ลาป่วย เป็นการลาป่วยที่แปลก ลาป่วยของเราเนี่ยคือป่วยและไม่ต้องทำงานเลย หลวงพ่อปัญญา นอนป่วยอยู่ที่ศิริราช หมอมาเนี่ยก็บอก อ่ะคุณหมอเดี๋ยวอาตมาขอลาป่วยสักครึ่งวัน หมอก็งงนี่ยังไงของท่านนะท่านก็ป่วยอยู่ยังไงกันแน่หมอไม่เข้าใจเนี่ยเนี่ยลาป่วย เอาเข็มออกอะไรในระยงระยางที่จะไปเทศเทศเสร็จก็จะกลับมาป่วยต่อ ขอลาป่วย <laughs> ขออนุญาตหมอลาป่วยนะ <laughs> โอ้เนี่ยก็เลยโอ้ทำงานดีนะเนี่ย น่ารักด้วย ทำงานถึงวินาทีสุดท้ายพระพุทธเจ้าก็เหมือนกันนะไม่มีเกษียณเนี่ย ไม่มีโอทีอะไรด้วย ทำงานจนกระทั่งปิดฉากนาทีสุดท้ายของชีวิต สุภัททปริพาชกมาขอเฝ้านะพระอานนท์ก็ไม่ให้เข้า อย่าไปกวนเลยพระองค์จะปรินิพพานแล้วคล้ายๆยืนเถียงกันข้างหน้าห้องอย่างนี้สมมติอ่ะ พระพุทธเจ้าได้ยินมีอะไรอานนท์โอ้มีคนจะมาขอเข้าเฝ้าเอารีบเข้ามารีบเข้ามารีบมาเลยเออ ก็เลยได้เทศจนทันเห็นพระพุทธเจ้าอีกองค์หนึ่ง เป็นปัจฉิมสักขิสาวกอย่างเงี้ย นี่ นั้นงาน ที่เราเห็นไหม สองพันหกร้อย ปีสัมพุทธชยันตีก็เพราะงานที่พระองค์ฝากไว้ ตัวตายกายหายแต่ว่ามีงานไว้เป็นเครื่องรำลึกถึงที่เรานึกถึงใครๆที่เพราะงานเขาทั้งนั้นนะที่เขา ฝากไว้ในโลก นั้น งานเลยมันอยู่ยั่งยืน แต่คนเนี่ยก็อยู่ระยะเวลาหนึ่งใช่ไหมแต่งานเนี่ยมันสามารถ คุณภาพงานก็เลยเป็นคุณภาพแทนคุณภาพคน ที่เราบอกค่าของคนอยู่ที่ผลของงานนะฮะมันก็เป็นตัว ตัวแสดงความสามารถของเรา นะโอเคละ มีถามอีกไหม ไม่ถามก็จะพอแล้วแต่โยมไม่ถาม เนี่ย ให้โอกาสสุดท้ายแต่โยมจะเคาะแล้วถามไหม นะ นะ
ถามกราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
จ้ะ
เอ่ออย่างคำที่เขาบอกว่าเอ่อคนจะพ้นทุกข์ได้เพราะความเพียรนะครับ
อ๋อจ้ะ
เอ่อทีนี้ว่าเราจะประยุกต์ไงกับการทำงานของเราอะครับ
จ้ะ คนจะพ้นทุกข์ได้ก็เพราะความเพียร อันนี้ก็ไม่ได้หมายถึงความเพียรทางร่างกายนะ คนจะพ้นทุกข์ได้ด้วยความเพียร วิริเยนะทุกขมัจเจติเนี่ย แต่เป็นความเพียรทางใจ ความเพียรทางใจอย่างไร เช่น เพียรในการระวัง ไม่ให้กิเลสเกิดขึ้น เพียรระวังไม่ให้กิเลสเกิด เพียรระวังตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรา เพราะอะไร เพราะนี่คืออายตนะทางเข้าของ ของอารมณ์ ดีก็ได้ ไม่ดีก็